สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์อัปเดตพลังงานราศีมังกรลัคนามังกร ถ้าคุณทราบว่าดาวศุกร์ดาวจันทร์คุณอยู่มังกรก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้วันที่เป็นแบบตะวันตกรายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลหรือรายละเอียดวันเดือนปีเกิดอะไรนะคะ วันที่เกิดนะคะว่าราศีอะไรนะคะเป็นพลังงานเป็นแบบตะวันตก การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมของราศีมังกรลัคนามังกร อาจจะโดนใจคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่โดนใจคุณก็ได้ เราอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เราไม่รู้จักคนของคุณ และตัวคุณเป็นการส่วนตัวนะคะ เรื่องนี้นะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ แต่ถ้าอยากได้คำตอบเป็นของคุณเองดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID พร้อมโอนนะจ๊ะ มาค่ะ ขอดูนะคะว่าความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง คุณเจอสถานการณ์อะไรอยู่มังกร ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่า เราไม่กำหนดระยะเวลา คลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณ จนกว่าหมอแจนจะอัปเดตพลังงานราศีมังกรลัคนามังกรในรอบถัดไป หมอแจนจะปรับเปลี่ยนพลังงานของช่อง JP16 ใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามอีกช่องหนึ่งที่เป็นไซส์สัญญาณ อ่านพลังงานคล้ายๆเหมือนแบบแรนดอมนั้นก็ไปติดตามช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ ไปติดตามได้จ้ะ มาค่ะนะ ความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าถูกใจใครบางคน เดินทางไปไหนจ๊ะ เหมือนคุณเดินทางไปท่องเที่ยวหรือคุณเดินทางไปดูงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ และคุณก็เลยได้ไปเจอคนคนนี้นะคะ ได้ไปเจอคนคนนี้คุณรู้สึกถูกใจ เจอคนหน้าตาดี ตรงสเปคนะตรงรสนิยมคุณนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตก็ได้นะเรารู้จักใครบางคนผ่านงานมีการเดินทางเกิดขึ้นแต่ในความสัมพันธ์มันยังไม่คอมมิตเมนต์มันเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือนานๆครั้งจะได้เดินทางไปเจอกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้มันยังไม่มีทิศทางในอนาคตที่ชัดเจนที่แน่วแน่หรือ การขยับขยายของความรักความสัมพันธ์ บางทีคุณอาจจะไปเจอใครบางคนนะคะ ที่ เขารักอิสระนะคะมีโฟกัสเป้าหมายของเขาอย่างชัดเจนเช่น <coughs> เขาอาจอยากจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของเขาก่อนชื่อเสียงความสำเร็จอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวส่วนตนและก็หวงแหนทรัพยากรของเขาความรู้สึกของเขาไม่ได้แสดงออกความรักความรู้สึกอะไรให้คุณนะคะณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคุณเขาเรียกว่าคุณพยายามไปข้างหน้านะอาจจะไม่มีการติดต่อสื่อสารคุณเข้าใจความรู้สึกหรือความต้องการของตัวคุณเองและ นะคุณรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณ ได้พยายามมามากอาจจะเป็นการเดินทางอาจจะเป็นของตัวคุณเองก็ได้นะคะคุณไม่ได้การยอมรับหรือคนคนนี้ไม่ได้ทำให้คุณมั่นใจนะคะในการพูดคุยในการติดต่อสื่อสารเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะคุยก็มามาไปไปหายหายไม่แสดงออกความรู้สึกที่ชัดเจนและก็เลยทำให้คุณรู้สึกเครียดเศร้าวิตกกังวลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณไม่ได้ความชัดเจนแต่ณตอนนี้คุณจะชัดเจนกับตัวของคุณเองคนเดียวนะคะคุณตัดสินใจแล้วนะบล็อกการติดต่อสื่อสารหรือพังการติดต่อสื่อสารนี้นะพยายามให้ตัวเองออกจากสถานการณ์ที่คนคนนี้ด้อยค่าของตัวคุณนะไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณไม่ได้รับการยอมรับในความสัมพันธ์หรือคนคนนี้มามาหายหายไปไปกับหลายครั้งแล้ว แต่บางคนบางพลังงานนะคะคุณอาจจะ เข้าใจอะไรบางอย่างว่าทำไมคนนี้ถึงไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ให้ฉันหรือไม่ขยับความสัมพันธ์เพราะเขาอาจจะไปเปิดตัวกับคนอื่นไหม หรือมันมี energy ที่การติดต่อสื่อสารกลับมานะเหมือนว่ามันจะดีแต่แค่ได้กลับมาเคลียร์หรือปรับความเข้าใจและเขาก็เงียบแล้วก็หายไป แล้วก็เหมือนเดิมมันเป็นอะไรที่ย้อนกลับมาเหมือนเดิมและณตอนนี้คุณตัดสินใจไม่เอาความสัมพันธ์นี้ เพราะมันทำให้คุณเครียดนะคะไม่มีหนทางหรือไม่มีเป้าหมายโฟกัสความสัมพันธ์ที่จะขยับอนาคต ความสัมพันธ์ที่ติดต่อสื่อสารเนี่ยมันดูแบบ มันไม่สามารถจับต้องได้ มันไม่สามารถเป็นรูปธรรมได้นะคุณไม่ต้องการคุณไม่พอใจในสถานการณ์นี้นะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ให้เกียรติคุณ บางคนคุณได้รู้ได้เห็นได้รู้ความจริงชัดเจนว่า เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรืออะไรประมาณนี้ทำนองนี้ด้วย นะเราเข้าใจนะคือเหมือนคุณจับ เขาเรียกอะไรอ่ะ <coughs> จับโป๊ะได้อ่ะ เขาอาจไปโพสต์รูปกับคนอื่นหรือในโซเชียลคนอื่นที่คุณรู้สึกสงสัยและคุณได้ไปเห็นตามตาเลยว่าเฮ้ยเขามีครอบครัวแล้วนี่หว่าหรือเขาจดทะเบียนกับใครหรือเขามีตัวจริงแล้วเขาถึงไม่สามารถชัดเจนกับเราได้สักทีคุยก็มามาให้หายไปไปกลับเป็นอย่างนี้หลายครั้งหลายรอบแล้วนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นสถานการณ์ที่ ฉันรู้สึกเหมือน เจ็บปวดเสียใจมันเหมือนคนที่เรากำลังรักเขาทำดีต่อเขาแต่เขาไม่ได้ทำดีตอบแทนกลับมาหาเราเราเจ็บปวดเสียใจเราอยากจะ move on เราอยากจะมีความสุขกับชีวิตของเรานะคะ คุณก็เลยคิดว่าฉันไม่สมควรอยู่ตรงนี้โดยที่เขาไม่ให้คุณค่าฉันฉันจะอยู่เพื่ออะไรคุณถามแล้วคุณก็ตอบตัวคุณเองแบบนี้ นะบางคนอาจไปเกี่ยวข้องกับ คนที่ทำงาน ใช่คนที่ทำงานในเครื่องแบบ คนที่ เวลาที่คุณอยากจะถามว่าคนนี้คือใครอยากจะถามเขาว่า เราเป็นอะไรกันในความสัมพันธ์หรือกำลังจะมีดราม่าคนคนนี้ก็จะหายหัวหรือเงียบไปไม่ตอบไม่อยากทะเลาะด้วยแล้วนานๆก็จะเนียนกลับมาคุยกับคุณและก็จะมาใช้วิธีการแบบนั้นหาผลประโยชน์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขา จะได้ในการที่คบหาหรือติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับคุณเนี่ยคล้ายๆแบบนี้คล้ายๆสไตล์นี้นะคะ บางคนก็คนในเครื่องแบบบางคนก็ราศีตุลลัคนาตุลเลยชัดๆนะคะ นะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในการติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสามเหรียญคุณบอกว่า มันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกบอกว่าเครียดกุ้มวิตกกังวลถึงแม้แบบ โอเคเรารอหรือเราให้โอกาสมากและนานและนะคนคนนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูแล take care คนอื่นเป็นคนในสังคมรอบข้างนู่นนี่นั่นเขาให้ความสำคัญหมดเลยยกเว้นคุณ ใช่ไหมนะคุณก็เลยรู้สึกว่าฉันน่ะ ให้โอกาสนะคะหรือว่าใช้เวลาในการคบหาหรือติดต่อกับคนคนนี้นะในแบบว่า อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานได้หรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่แบบว่าคอย support คอยช่วยเหลือเขาโดยที่แบบว่ายังไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยพอคุณทำท่าเหมือนจะเรียกร้องหรือส่งพลังงานเหมือนจะกดดันคนคนนี้ก็จะ fade ออกจากคุณไปเหมือนประมาณว่า ไม่อยากคุยไม่อยากตอบว่ารู้สึกอะไรคิดอะไรชอบเราไหมหรืออะไรเขาจะไม่ตอบเขาจะนิ่งเงียบไปคุณตัดสินใจ นะคุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่านะ คุณจะสร้างขอบเขต ของตัวคุณเองปกป้องความรู้สึกของคุณเองให้มันชัดเจนว่าโอเคในเมื่อคุณมีคนของคุณแล้วหรือคุณไม่ต้องการไม่ยกย่องเชิดชูฉันออกหน้าออกตาหรือไม่อยากคบฉันหรือว่าอายที่จะมีฉันในชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ ด้วยเหตุผลอะไรของเขาของคนของคุณนะหรือมันทำให้ฉันปวดหัวหรือเครียดวิตกกังวลเหมือนเป็น energy ที่ฉันไม่มีความสุขมันเหมือน พลังงานของเขาคนคนนี้ กำลังดึงพลังงานจิตวิญญาณของคุณให้คุณไปเครียดเป็นบ้าเป็นไบโพล่านะนึกออกไหมคะมันเหมือนเขาเอาทรัพยากรนะของคุณไปนะ get ไหม get ไหมคะนะคะเพราะคุณมัวแต่หมกมุ่นหรือคิดแต่เรื่องของเขาหรือนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยทำให้คุณไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะที่เราจะนะมุ่งมั่นไปมีความสุขในอนาคตนะประสบความสำเร็จของเราจิตวิญญาณเราเป็นอิสระแต่เรามาผูกติดกับใครก็ไม่รู้นะคะทำให้เราไม่มีความสุขเราคุณเหนื่อยมานานแล้วคุณกำลังจะปลดปล่อยตัวเองออกจากความเหนื่อยพันธนาการที่มันรู้สึกว่า ความสัมพันธ์บ้าอะไรวะ ความสัมพันธ์บ้าบอความสัมพันธ์ประสาทแดกอะไรวะเนี่ย เนี่ยนะคุณกำลังพูดและถามตัวเองมังกรลัคนามังกรนะจ๊ะ แนวโน้มในอนาคตนะห้าถ้วยมาแล้วนะคุณเสียใจ สิ่งที่ทำลงไปสิ่งที่ทำดีนั้น ไม่ได้อะไรเลยนะคะคุณเป็นผู้ให้ที่แท้ทรูนะคะให้อะไรก็แล้วแต่แหละที่คุณให้ความรู้สึกนะคะให้ความช่วยเหลือนะให้พลังงานให้ energy ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เวลาทุกสิ่งทุกอย่างนะเหมือนเขาต้องการอะไรเรามีให้ support ทุกเวลาแต่ถ้าเราต้องการเขาจะหนีหายหรือหนีหรือหายหัวไปเลยนะคะ นะคุณรู้สึกว่านะสิ่งที่ให้ไปหรืออะไรเนี่ยนะ Empress นะเราคิดว่าในอนาคตหรือวันหนึ่ง ข้างหน้าที่เวลาผ่านไปเนี่ยณจุดเนี้ยเขาจะเลือกฉันเป็นคนนั้นของเขาแต่เปล่าเลยเผลอๆตอนนี้คุณไปเห็นในโซเชียลเขาไปเปิดตัวกับใครหรือเขา ไม่อยากจะขยี้ตรงนี้เลยนะคะหมอแจนอยากจะบอกว่าไม่อยากจะขยี้ว่าอ้าวทำไมฉันเห็นเขาไปเปิดตัวกับคนนั้นน่ะผู้หญิงคนอื่นผู้ชายคนอื่นหรือ มีเมียไหนว่าเราจะจับมือไปด้วยกันไหนว่าเขา เหมือนให้รอก่อนเหมือนพยายามว่าให้เราอะทำดีกับเขาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบางทีเราจะไปจากเขาเขาก็พยายามจะกลับมาตื้อมายื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มายื้อเราให้เราอยู่ตรงนี้อยู่ทำแบบนี้เพื่อเขาอยู่ให้เพื่อเขาอยู่ตรงนี้ก่อนอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ในระหว่างทางถ้าเขาเจอคนอื่นหรือเขามีอยู่แล้ว เขาก็ทำไมคะ ก็มีของเขาอยู่แล้วอะ เนี่ยนะคะ ห้าไม้ นะคะ ปัญหาการคอนฟ lict การขัดแย้ง หรือ คุณรู้อยู่แล้วว่าความรัก5กับ5 5ท้าย5 5 5หัว5ท้ายความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณต้องเกิดขึ้นแล้วคุณต้องเลือกเองนะคะมังกรถ้าคุณกำลังเจอพลังงานที่หมอแจนพูดไป สิ่งที่คุณต้องการในชีวิตคือคนที่จะเดินจับมือไปด้วยกันคนที่จะเลือกคุณเป็นคนพิเศษคนสำคัญหนึ่งเดียวเท่านั้น ความรักนะคะแฟนนะคะไม่ได้มีนะคะนะสองคนหรือเอาคนนี้ก็ด้วยเอาคนนี้ด้วยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกทั้งเราและทั้งอีกคนหนึ่ง no ไม่ใช่ความรักคือคุณต้องเลือกคนใดคนหนึ่งคือเลือกถ้าไม่เลือกฉันก็ต้องเลือกเขาถ้าเลือกเขาห้ามเลือกฉันคุณต้องชัดเจนกับตัวเองความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นความวุ่นวายหรือความเศร้าเสียใจมันควรจะหมดแล้วและความใจดีที่เรามีให้เขาไปควรจะพักหรือใจดีให้ทุกคนนะคะถ้าเรายังไม่ได้แต่งงานไม่ใช่สามีภรรยาเราไม่ควรจะใจดีหรือ support อะไรเขาทุกอย่าง นะแต่เขาไม่ได้ให้เกียรติไม่ได้ให้เกียรติหรือยกย่องอะไรกับเราเลยนะก็ไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นจะที่จะต้องไปให้เขา สิ่งที่คำแนะนำในสถานการณ์นี้จักรวาลบอกว่านะ8ดาบ นะ The World มันควรจะจบได้หรือยังไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่มีคำตอบ เนี่ยแหละมันเป็นคำตอบนะคะ8ดาบเนี่ยแหละอันนี้แหละคือคำตอบนะคะไม่ต้องคิดวนเวียนคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่า ถ้าฉันไม่มีเขาฉันจะอยู่ได้ไหมฉันรักเขาฉันควรรอเขาอยู่ตรงนี้ไหมนะ The World คุณชีวิตคุณอะมันในโลกใบนี้ของคุณอะคุณต้องเลือกสิว่าคุณอยากจะมีความกลัวหรือ มันแบบมันมืดมนตลอดเวลาเลยแล้วโลกแห่งความรักของคุณเนี่ยมันไม่ใช่นะถ้ามันมืดมนหรือมันเศร้าเสียใจหรือมันแม่งต้องวุ่นวายเยอะจิ๊บเป่งเลยเนี่ยคุณต้องจบสถานการณ์นี้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ความรักอะถ้าเรามีความรักหรือเรารู้สึกว่ามีความรักแล้วเรารู้สึกอ่อนแอลงกว่าพลังงานที่เราเป็นอยู่คนคนนั้นไม่ได้มา support เราอะเราเอาทำไมคะเราอยู่คนเดียวสิคะสวยๆเลย เงินก็ใช้คนเดียวอากาศหายใจคนเดียวไม่ต้องรอคอยว่าใครจะส่งข้อความไม่ส่งไม่ต้องมาเป็นแบบไบโพล่าว่าแฟนกูจะไปไหนวะเขามีคนของเขาไหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีความสุขนะคะเริ่มต้นจบ cycle เดิมนี้มีความสุขกับ passion ของคุณคืออะไรก็ได้นะ เพราะสี่เหรียญอยู่ตรงนี้คือหมายถึงว่าคุณต้องหวงแหนพลังงานหรือทรัพยากรที่คุณมีอยู่ไม่ให้คนอื่นมาชุบมือเปิบทำงานหาเงินมาแทบตายต้องไปให้คนอื่นใช้มันใช่ไหมคะ และโดยเฉพาะถ้าคนนั้นเป็นผัวของคนอื่นหรือเมียของคนอื่นนี่เจ็บปวดใจหนักเลยนะคะจะบอกให้ฟัง นะคะ นะโปรเจกต์ใหม่งานใหม่มี passion ใหม่นะ The Sun มากับ8ไม้เนี่ยคืออะไรคะคุณกำลังจะไปเดินทางนะในพลังงานของ Energy เนี่ยนะคะจักรวาลบอกว่าคุณกำลังจะเดินทางไปข้างหน้าเพื่อไปเจอแสงสว่างไปสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตปลดปล่อยตัวเองออกจากคนคนนี้ได้หรือยังนะคะวันที่8เดือน8ผ่านมาแล้วเนี่ยมังกร นี่ cycle ใหม่คุณมาเห็นไหมคุณจะมีความสุข happy ดีด้าเนี่ยหนึ่งไม้เนี่ยมี passion อันนี้คือการเริ่มต้นใหม่ใน cycle ชีวิตคุณ คุณเห็นไหมพระอาทิตย์มันขึ้นแล้วเราอยู่แต่ The Moon มานานแล้วเราอยู่ในกลางคืนนะอันนี้กลางวันแล้วคุณจะได้เห็นอะไรชัดเจน อาจจะเป็นพลังงานคำตอบในใจของคุณก็ได้ว่าเฮ้ยเราเห็นอะไรชัดแล้วมันมีความคิดเปลี่ยนใหม่หรือเห็นภาพอะในอดีตที่ย้อนกลับไปว่าฉันเป็นคนนั้นได้ยังไงวะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เช่นกันคือคุณเห็นมุมมองใหม่ที่มันชัดและฉันจะอนุญาตให้ตัวเองอะอยู่โสดมีความสุขอยากทำอะไรก็ได้ทำงานใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ที่มันมี passion ที่มันทำให้เรารู้สึกแบบ ว้าว wonderful เนี่ยแปดไม้เท้า The Sun มาเราจะรออะไรคะที่มันไม่ใช่เราจะรออะไรคะที่มันเป็นแบบโอ๊ยแปดดาบอยู่ตรงนี้เขาเอายังไงกับฉันวะฉันต้องรออยู่ตรงนี้หรอไม่ต้องกลัวค่ะเพราะแปดดาบมันเป็นแค่อารมณ์ feeling ไม่ต้องไปคิดย้อนไปย้อนมาเลยไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย energy นี้บอกแล้วเพราะเนี่ยค่ะ6ดาบคือการที่คุณจะลงเรือไปแต่บางทีคนคนนี้จะพยายามติดต่อสื่อสารหาคุณนะว่า คุณจะไม่ดีกับเขาแล้วคุณจะไม่อยู่เพื่อดีกับเขาหรือเพื่อทำดีให้เขาหรือเพื่อทำผลประโยชน์ของคุณทรัพยากรของคุณเอาให้เขาใช้อะเขาก็จะพยายามเหนี่ยวรั้งคุณไว้ไม่ใช่เขารักคุณนะคะให้เข้าใจตรงนี้ get ด้วยค่ะให้ get ด้วย นะคะถ้าเขารักเราหรือถ้าเขาเห็นคุณค่าในตัวเราเขาต้องทำสิ่งนี้นานแล้วค่ะไม่ใช่รอวันที่เราไปแล้วหรือเราจะไปเจอสิ่งที่ดีข้างหน้าคนที่ดีข้างหน้างานที่ดีข้างหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบ The Sun นะชีวิตเราจะสว่างไสวชีวิตเราจะเจอคนที่ดีที่รักเราเชิดชูให้เกียรติเราและ อบอุ่นอ่อนโยนหรือมาจ่ายอะไรในความสัมพันธ์ให้เราเหมือนที่เราให้เขานึกออกไหมคะแต่เขาพยายามไม่อยากให้เราไปไง get ไหม get ให้ get นะคะ ฟังให้เข้าใจนะสิ่งที่หมอพูดไปเนี่ยนะคะ Hangman อิทธิพลที่แฝงเร้น Hangman คืออะไรเราติดอยู่กับใครคะเราติดอยู่กับใครอะ นี่ไง Energy Hangman ก็คือเรารอสิ่งที่ไม่เป็นไปไม่เป็นความจริงจักรวาลจะให้เราไปแล้ว Energy แต่เราไม่ยอมไปไง get ไหม get ยังนะคะเนี่ยมองมุมใหม่ได้แล้วมองแบบต่างมุมได้แล้วแบบไม่ต้องไปกลัวถ้าเราไม่มีเขา เขาได้ให้อะไรเราเราถามซิว่า เขาให้ลมหายใจแล้วว่าเปล่าเขาให้เงินเราไหมก็เปล่าเขาห่วงใยเราไหมก็เปล่าเขาเอาอะไรจากเราไปบ้างให้เราถามแล้วตอบตัวเองว่าเฮ้ยมันจริงเปล่าวะ เนี่ยถ้าคุณกำลังเจอบริบทนี้ตอบตัวเองสิว่ารออะไรวะ นะอายุเรานะไม่ได้อยู่ถึง100 ปีเลยเราต้องอนุญาตให้ตนเองมีความสุขเกิดมาเพื่อจะมีความสุขถ้ามีแฟนแล้วมีความรักแล้วไม่มีความสุขไม่ต้องมีค่ะโสดดีกว่านะรักตัวเองเยอะๆ เวลาที่มีความรักความสัมพันธ์แล้วเนี่ยเซนซิทีฟสุดๆเลยเนี่ย เป็นผู้ให้ที่แท้ทรูเลยค่ะและราศีมังกรเป็นพลังงานธาตุดินที่ เขาเรียกว่ามีความมั่นคงทางทรัพยากรดีๆนะคะจริงๆคุณเป็นคนมีเสน่ห์และใครๆก็จะมาตกหลุมรักคุณก็ง่ายๆด้วยแต่ถ้าราศีมังกรแล้วทำบุคคลอื่นตรงนี้คนที่มาส่องมังกรเนี่ยคุณกำลังเจอสถานการณ์นี้ที่มังกรทำนะคะมันเป็นพลังงานที่สลับเลยคุณฟังเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นคนที่มังกรกำลังโดนกระทำอยู่หรือถ้าคุณเป็นราศีธาตุน้ำโดนมังกรทำคุณฟังคลิปนี้อันนี้มันก็เป็นเรื่อง story คุณนั่นแหละเพราะคุณเป็นคนมาฟัง get นะคะ นะจักรวาลบอกว่าจะติดกับอยู่กับอะไรคะไม่ต้องติดแล้วค่ะบ่วงนายพรานนั้นมันไม่มีแล้วเขาไม่ได้มัดคุณไว้นี่เขาไม่ได้เอาเชือกมัดคุณไว้ get ไหมคะคุณแค่ไม่ลืมตาออกมาเอาผ้าออกจากตาผ้าออกจากมือสิคะเนี่ย The World โอกาสมาใหม่แล้วมันควรจะจบนะคะมันควรจะจบแล้วชีวิตที่ดีที่กำลังจะเริ่มไซเคิลใหม่เนี่ยนะจักรวาลบอกอุ้ยโอกาสใหม่มาแล้วความรักความสัมพันธ์คนใหม่กำลังรออยู่ตรงนี้โอ้โหไม่ไปไม่ออกจากบ้านไม่ไปไหนเลยหรือไปสนใจเลยว่าฉันผิดหวังเสียใจนอนเศร้าอยู่แต่คนเนี้ย ที่เราจะร่าเริงแต่งตัวสวยออกไปห้างออกไปเที่ยวหรือไปพักร้อนนู้นนี่นั่นไปชายหาดจะได้เจอใครสักคนที่อยู่ข้างหน้าตรงนั้นอ้าวไม่เจอเลยโอกาสหมดปิดไปแล้วประตูปิดนะคะ จักรวาลอยากบอกเลยแนะนำอะไรคุณสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่เด็กดาบนะคะเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆนะเปิดโอกาสให้ตนเอง สัญชาตญาณของคุณอะมันบอกคุณว่าอะไรเนี่ยนะคะเนี่ย High Priestess เนี่ยนะ อยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวแล้วก็ฟังสัญชาตญาณของตัวเองว่ามันควรจบใช่ไหมเนี่ย cycle เนี้ยเพราะ The World มันอยู่ตรงนั้นอะนะควรจบได้แล้วความสัมพันธ์ที่เป็นลับความสัมพันธ์ที่เป็นซ้อนหรือความรักที่มีตัวเลือกทางเลือกหรือเรา จะอยู่เป็นน้อยเขาหรืออยู่แบบในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือจะอยู่เป็นตัวเลือกทางเลือกใครอ่ะไม่เอาไม่ใช่เราต้องได้รับเกียรติยกย่องเชิดชูออกหน้าออกตาถ้าเกิดมันไม่มีสิ่งนั้นหรือเขาแบบทำให้เราเหมือนแบบว่า เข้าไปถึง ความรักความรู้สึกไม่ได้หรือเขาแบบ พยายามผลักเราออกอ่ะไม่รับเราเข้าไปในชีวิตปลีกวิเวกสันโดษอยากเป็นอยู่โลกส่วนตัวสูงหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ของเขาเนี่ยนะเราจะอยู่ตรงนี้ทำไมไม่จำเป็นนะคะความรักอะต้องจับต้องได้ไม่ใช่ความรักมันเป็นแค่ ความรู้สึกแต่ไม่ได้ความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ขยับไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้จับต้องได้ ความรู้สึกหรือความรักที่มันเป็นแบบ 3D 5D อยู่ในห้วงฝันจินตนาการหรือความรักจิตวิญญาณแต่ตัวจริงไม่มีอ่ะไม่ใช่นะคะเพราะเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงให้คุณคิดว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการนะ เนี่ยฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณด้วยอะไรคะด้วย higher self ที่สูงขึ้นของคุณอะที่เขาเตือนคุณว่าความรักครั้งนี้มันคืออะไรตัวเลือกทางเลือกหรืออะไร ทำไมเราถึงรักคนนี้เพราะอะไรอะนะเพราะความเชื่อหรือเปล่าเพราะความเชื่อของเราไหมว่าคนนี้คือคู่เราไหมหรืออะไรไหมเอ้ยถ้าไม่เป็นคู่หรือเนื้อคู่ที่จริงที่ดีอ่ะนะที่คู่บุญคู่บารมีอ่ะไม่ยากค่ะมันจะง่ายมันจะราบรื่นแต่ถ้าคู่วิบากกรรมที่ต้องมาชดใช้กรรมหรือไม่ใช่คู่เนี่ยก็คือเรามองเห็นว่ามันเป็นคู่นู่นนี่นั่นอ่ะเราต้องมาชดใช้กรรมเขาอันนี้แหละค่ะมันจะทำให้เรามองพลาดไปหรือผิดไป อย่ายึดความเชื่ออะไรบางเดิมที่อาจจะไม่ใช่และมันสร้างความเจ็บปวดให้เราทำให้เราก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ใช่หรือเปล่าตอบตัวคุณเองนะคะมังกรเนี่ย energy จักรวาลบอกนะคะเนี่ยหรือถ้าเรารู้สึกว่าความรักนี่มันไม่ดีเนี่ยนะเรียนรู้สิ่งใหม่เนี่ยนะคะเรียนรู้ ความรักอ่ะหมายถึงว่าคนนี้ไม่ดีเราทดสอบหรือคบคนใหม่คนนั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนคนนี้ก็ได้ให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะในโลกมนุษย์เราอะทุกวันเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะหรือนอกจากเสียว่าคุณไม่ได้สนใจความรักเราอยากอยู่คนเดียวหรืออะไรก็ได้ปลีกวิเวกสันโดษอะไรเราสามารถทำได้ อยู่นิ่งๆในที่ของเราทบทวนอะไรบางอย่างก่อนนะใคร่ครวญแล้วไตร่ตรองบางสิ่งบางอย่างเพราะส่วนใหญ่ความสัมพันธ์ที่คุณมานะ ความสัมพันธ์ที่แบบลับๆล่อๆความสัมพันธ์ที่ไม่รู้คนของคนอื่นไหมและมาเร็วไปเร็วเคมเร็วบางคนเข้ามาหาเรา มาเร็วปุ๊บมาได้กับเราด้วยนั่นปุ๊บเอาทรัพยากรของเราไปปุ๊บ หายเงียบไปเลยก็มีเนี่ยคุณเจอสถานการณ์นี้และบางทีคุณก็รออ่ะรอใครอ่ะ เขาไม่ได้บอกว่าให้เรารอเลยเรารอใครวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะที่จักรวาลบอกนะคะไม่จำเป็นจะต้องนั่งรอใครโดยที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยเวลาที่เราเหงาเราต้องการเขาเขาอยู่ไหนวะแต่เวลาที่เขาต้องการเราเรา standby รอเลยเฮ้ยไม่ใช่ที่ไหนล่ะ ไม่ใช่นะคะเอาใหม่นะความรักเนี่ยให้เราเข้าใจว่าจิตวิญญาณเดิมแท้ของเราเนี่ยเราอยากอยู่เป็นโสดและเรามีความสุขเรามีทุกสิ่งทุกอย่างหรือเราเวลาเรามีความรักและเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจไม่มั่นคงในอารมณ์ feeling ตัวเองเลยและไม่มั่นใจในคนที่เข้ามาเราไม่จำเป็นต้องคบเพราะอนาคตเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเราต้องวางแผนการเงินของเราถ้าเราตัดสินใจว่า เราไม่เอาแล้วความรักช่วงนี้เราก็อายุเริ่มเยอะแล้ววางแผนทางการเงินในอนาคตของคุณเลยค่ะเพราะตอนนี้เราต้องเริ่มวางแผนแล้วถูกไหมคะถ้าใครประมาณเริ่ม40แล้วต้องเริ่มวางแผนในอนาคตแล้วเพราะว่าโอเคเราวางแผนตัวเราคนเดียวไปก่อนเลยแต่ถ้าในอนาคตมันจะมีใครสักคนที่ร่วมทางไปกับเราเราก็ยินดีเปิดรับแต่ถ้ามันไม่มีเราต้องวางแผนไว้เนี่ย Knight of Pentacles เนี่ยเห็นไหมคะ การเงินการงานของเรากำลังจะมาความสุขของเราก็มาถ้าเราไม่มีเขาในอนาคตเรามีความสุขอยู่แล้วเนี่ยจักรวาล confirm เลยมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ10ถ้วย2ไม้เนี่ย โสดอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้เงินก็มีอะไรก็มีความสุขก็มีเติมให้ตัวเองได้ถ้ามีความรักความสัมพันธ์แล้วต้องรู้สึกแบบเหลือ4เหรียญอย่างเงี้ยนะคะและความสุขไม่มีใครเอาอีก6เหรียญของเราไปวะหรือใครเอา5เหรียญของฉันไปเขาไงให้เขาไปแล้วไง <laughs> นะคะเนี่ยเพราะเราจะเอาความสุขของเรามาในอนาคต เราจะทำอะไรก็ได้อะหนึ่งไม้อะออกไปเที่ยวออกไปทำสวยทำหล่อมีเงินโอ้ย ความสุขก็มีคือความสุขที่เติมเต็มให้ตัวเองไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีแฟนก็ไม่ได้ตายนะตังก็มีเนี่ยเห็นไหมคะ นี่นามังกรราศีมังกรลัคนามังกรหรือเราอาจจะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัวเราที่เราอยากไปก็ได้หรือเราอาจจะแบบไม่จำเป็นเราอยู่คนเดียวเรามีความสุขทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจเราต้องการเพราะว่าเงินคุณ9เหรียญเนี่ยดูสิมั่นคงอ่ะ เป็นโสดมีความสุขกว่าไหมหรือมีความรักมีความสุขความรักมีได้ค่ะแต่ความสัมพันธ์ได้ไหมอนาคตที่มีร่วมกันไปได้หรือเปล่ามันแยกกันนะคะไม่แยกย่อย <laughs> แยกย่อยนะอารมณ์และเหตุผลและความเป็นจริงโอเคนะมังกรประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ